กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณ จากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออก ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋าแอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทาง รัฐบาลลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่เก้ากับเจ็ดนะคะเสียดายนะคะแอดมิน พี่น้องแอดมินให้เด่นเก้าแอดมินเจาะเก้า เก้าหกแอดมินไม่เอา เจ็ดหนึ่งแอดมินไม่เอานะคะแต่ สูตรธรรมดาที่แอดมินลงไปให้นะคะก็เข้าเต็มเต็มนะ เข้าเจ็ดหนึ่งกับเก้าหกนะคะเต็มเต็มนะแต่ว่าโค้งสุดท้ายนี้ก็ หลุดนะคะ เข้าแต่เก้าเก้านะคะเนาะ ส่วนเด่นนะคะเด่นมาหมดเลยพี่น้องเด่นนะคะ ก็ยินดีแล้วก็ดีใจกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของแอดมินที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะแล้วก็มารับชมนะคะของวันนี้กันเลยจ้า สำหรับชุดวินนะคะ ก็จะมีศูนย์มีหนึ่งนะคะมีแปด มีห้ามีเก้านะคะ แล้วก็สามนะคะ ชุดวินนะคะชุดเด่นพี่น้องแล้วทำไมไปเขียนติดกันจังเลยนะคะ โอ้ยเนาะชีวิต แอดมินจะให้เด่นไปที่ เด่นไปที่ เก้านะคะ เด่นไปที่เก้าเนาะ เด่นไปที่เก้านะคะเขียนข้างล่างเอานะคะตรงนี้ก็ไปเขียนไป เบอร์บึงอลังกงลังการแล้วนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่เก้านะคะเก้ากับ เดี๋ยวมินดูแป๊บหนึ่งนะคะ เก้ากับสองเนาะ เราก็มาเจาะเก้ากันนะคะ เก้านะคะก็จะมี เออชนอีกแล้วนะคะ มีเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะคะ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะคะตามหกศูนย์ไปด้วยเนาะ นะคะ ส่วนเด่นสองนะคะก็จะมี สองเก้าเก้าสองนะคะ สองห้าห้าสอง สองสี่สี่สองนะคะ ส่วนชุดกันนะคะก็จะมีนะคะ สองศูนย์ศูนย์สอง สี่ศูนย์ศูนย์สี่นะคะ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะ เก้าห้าห้าเก้านะคะ แปดห้าห้าแปดนะคะ เบิ้ลนะคะก็จะมี สามสาม หนึ่งหนึ่ง แปดแปดนะคะห้าห้านะคะเบิ้ลเนาะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น แปดห้าสี่ศูนย์ สองสี่เก้าหนึ่ง คู่หนึ่งนะคะก็จะเป็นสองเก้านะคะ กี่คู่เอ่ยหนึ่งสองสาม สี่ห้าคู่นะคะห้าคู่เนาะตัวเจาะนะคะห้าคู่เน้นๆนะคะ ส่วนตัวแปลงนะคะแอดมินก็เขียนแปลงใครชอบแปลงก็ตามแปลงใครชอบตรงก็ชอบจัดตรงไปเลยนะจ๊ะ เพราะว่าบางทีบางท่านนะคะเนาะก็ไม่รู้นะคะเนาะแอดมินก็เลยเขียนแปลงให้อาจจะ เนาะ ไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้าก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะฝากปลูกต้นรัก ฝากต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า